สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดเถรพลาย อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมจะพาทุกคนมาชมพระอุโบสถจตุรมุขหลังแรกของสุพรรณบุรีนะครับ และมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในวัดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในพระอุโบสถกันนะครับ นี่นะครับ พระอุโบสถจตุรมุขนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปพระอุโบสถนะครับ เราก็จะมาทำบุญดอกไม้กับแผ่นทองกันก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็นดอกไม้1กำนะครับ กับแผ่นทองคำเปลวนะครับ แล้วก็กระดาษบทอธิษฐานอโหสิกรรม1แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในพระอุโบสถกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาภายในพระอุโบสถกันแล้วนะครับ เราก็จะมาเขียนชื่อนามสกุลลงในแผ่นกระดาษบทอโหสิกรรมกันนะครับ แล้วเราก็จะมากราบสักการะขอพรพระประธานในพระอุโบสถกันนะครับ เราก็จะกล่าวบทอโหสิกรรมตามแผ่นกระดาษที่เราได้มานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำดอกไม้กำและกระดาษนะครับ มาวางใส่พานไว้ต่อหน้ารูปหล่อขององค์หลวงพ่อโตนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมากราบสักการะรูปหล่อของหลวงพ่อสนวัดเถรพลายนะครับ ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเถรพลายแห่งนี้นะครับ และท่านยังเป็นพระเกจิคณาจารย์อีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นยอดเจดีย์เก่านะครับ ซึ่งเป็นเนื้อสำริดนะครับ ซึ่งมีอายุมากถึง 300 ปีด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาชมไฮไลท์ของวัดเถรพลายกันนะครับ นั่นก็คือมีดตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหนใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ มีดตัดหวายนี้นะครับ มีความยาวถึง 520 เซนติเมตรนะครับ และมีความสูงถึง 120 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 1 ตันด้วยกันนะครับผม ก่อนที่จะลอดนะครับ ผมก็จะนำแผ่นทองมาปิดที่มีดตัดหวายกันก่อนนะครับ แล้วผมก็จะขอทำการลอดมีดตัดหวายเพื่อให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ การที่เราลอดมีดตัดหวายลูกนิมิตนี้นะครับ มีความเชื่อกันว่าเราสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตได้นะครับ เสริมดวงเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาลอดมีดตัดหวายยักษ์นี้นะครับ ได้ที่วัดเถรพลายแห่งนี้เลยนะครับ ภายในพระอุโบสถจตุรมุขหลังนี้นะครับ ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สามารถมาเข้าชมกันได้นะครับ ภายนอกพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีรูปปั้นยักษ์นะครับ ซึ่งอยู่ทุกทิศทุกประตูของพระอุโบสถเลยนะครับ ทำได้สวยงามน่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ ที่วัดเถรพลายแห่งนี้นะครับ ก็มีกุมารไอ้ไข่ด้วยนะครับ สามารถมาขอโชคลาภขอพรกับกุมารไอ้ไข่ได้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเถรพลายแห่งนี้นะครับ ก็คือองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งท่านมีชื่อว่าท้าวโชคดีกับท้าวปลดหนี้นะครับ ชื่อของท่านนะครับเป็นสิริมงคลมากนะครับ สามารถมาขอพรกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปขอพรกับพระแม่โพธิ์ศพองค์ใหญ่กันนะครับ พระแม่โพธิ์ศพองค์ใหญ่นี้นะครับ ท่านก็จะประทานพรเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมนะครับ เกี่ยวกับการทำไร่ทำนาทำสวนเป็นต้นนะครับ เกษตรกรนะครับ สามารถมาขอพรกับองค์พระแม่โพธิ์ศพองค์ใหญ่นี้กันได้นะครับ ที่วัดเถรพลายแห่งนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปชมท่าน้ำของวัดเถรพลายแห่งนี้นะครับ ซึ่งติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ ไปชมฝูงปลาในแม่น้ำท่าจีนด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงท่าน้ำแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศท่าน้ำนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทางวัดนะครับก็จะมีอาหารปลาไว้บริการนะครับ สามารถร่วมทำบุญอาหารปลากับทางวัดได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปที่แพนะครับ แล้วเราก็ไปให้อาหารปลาพร้อมๆกันเลยครับ เราก็จะมาให้อาหารปลากันเลยนะครับ นี่นะครับ น้องๆปลาสวายมารอกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ฝูงปลาแม่น้ำท่าจีนนะครับ วันนี้น้องปลาก็มาต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ พาเพื่อนๆมากินอาหารของเราเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เพลิดเพลินมากๆเลยนะครับ บรรยากาศแม่น้ำท่าจีนนะครับ สดชื่นมากๆเลยนะครับ เมื่อเราขึ้นมาจากท่าน้ำนะครับ เราก็จะมาแวะกราบสักการะพระพุทธรูปกันอีกสักหน่อยนะครับ เราก็จะมากราบสักการะสมเด็จพระพุทธปฐมศาสดานะครับ ซึ่งองค์ท่านนะครับเป็นสีชมพูนะครับ งดงามมากๆเลยครับ ก่อนจะกลับนะครับ เราจะเข้าไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อดำนะครับ ซึ่งอยู่ภายในพระวิหารเก่าแก่ของวัดเถรพลายแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เราก็จะมากราบสักการะองค์หลวงพ่อดำแห่งวัดเถรพลายแห่งนี้กันนะครับ สามารถขอพรได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ภายในพระวิหารนะครับ ก็จะมีความเก่าแก่มากๆนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ